สวัสดีครับวัชรพล
สวัสดีครับผม
เป็นไงบ้างไฟนี้ครับเป็นไงบ้าง
ก็ไปนี่ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็เสียใจครับผม
อือฮึ
ทั้งสองเหตุการณ์ครับ
ว้าว เอางี้เดี๋ยวก่อนจะไปถึงสองเหตุการณ์ที่จะพูดถึงนี่นะถามหน่อยครับเออก่อนหน้าก่อนหน้าที่จะมีไฟนี้ครับเราเป็นไงครับการฟิตซ้อมเป็นไง
ครับ ผมก็ฟิตซ้อมรอมาสามเดือนครับสามเดือนเต็มๆเลยครับ
ครับ สามเดือนเต็มเลย
ใช่ครับ
เอ่อรู้สึกคู่ของคุณกับนักชกชาวน่าจะรัสเซียเนาะดานิล่านะ
ใช่ครับ ครับ
เอ่อรู้สึกว่าไม่มันไม่ได้อยู่ใน main อยู่ใน card นะอยู่ในไฟนะ
ครับ ครับ
อ่ามันถูกถูก
ยกยกมา
ยกมาเออ
ครับ
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ประกบกันไปแล้ว
ไม่ครับก่อนเอ่อก่อนหน้านี้เขาเหมือนจะขึ้นรายการให้กับเอ่อไม้สางคำครับ
อ๋อให้เราเจอกับไม้สังคำอ๋อโอเค
ครับ แล้วคราวนี้ก็พอใกล้วันชกก็ได้เปลี่ยนคู่ชกมาชกกับ
แล้ว อืม
คู่ชกเมื่อกี้ครับ
อืมแล้ว แรกเริ่มเดิมทีที่เราจะต่อยกับไม้สังความเนี่ยอ่าวันไหนครับขึ้นโปรแกรม
ก็วันวันนี้แหละครับ
วันนี้เนาะแต่ไม้สังคำก็เหมือนไม่สบายนะเหมือนป่วยก็เลยกลายเป็นเรา
ครับ ใช่ครับ ก็เลยถอน ใช่ครับ
อ๋อต่อยดานิล่าแทน อ่าก่อนขึ้นชกเป็นไงครับเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับที่ได้เจอต่างชาติครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเลย
ครับ
ต่อยห้ายกมีเจอไหม
ไม่ครับ เจอแต่คนไทย แต่สามยกเพิ่งเพิ่งได้มาเจอ ต่างชาติครั้งแรกเลยครับ
คู่ต่อคู่ต่อสู้ของคุณเป็นรัสเซีย
ใช่ครับ
แล้วเหมือนกับว่าค่ายคุณเนี่ยจะแพ้ทางรัสเซีย
ใช่ครับ
ตรงนี้คุณ กังวลไหม
ก็กังวลมากครับ เพราะว่ารัสเซียอย่าง หมัด หนักคมครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
อืม
ถ้าซ้อมมามาไม่ดีหรือว่าฝึกหมัดอะไรมาไม่ดีอ่ะก็อาจจะโดนเขาน็อกได้ครับ
อืมก็คือเขาก็คมอยู่แล้วนะแต่โดยปกติเราต่อยมวยห้ายกเป็นไงครับโดนโดนน็อกด้วยหมัดนี่
ครับ ใช่ครับ
มีบ้างไหม
ไม่มีครับ มีแต่โดนนับเฉยๆครับ
อ๋อโดนนับมามีเพราะเราก็ถือว่าธาตุมวยพอได้เนาะ
ครับ ครับผม
อืมคราวนี้เกมการชกมวยทีครับเหมือนกับว่าคุณพยายามที่จะแบบ ถ้าภาษาของคุณชาตรีจะบอกว่าเหมือนใจปิดเกมเนี่ยคือคุณเข้าไป follow ยาวเลยเออทำไมทำไม
ใช่ครับ
ใช้แผนนี้ครับ
ก็อีกอย่างต้อง ชิงจังหวะออกก่อนครับ ถ้ายืดเยื้อไปเขาอาจจะโดนของเขาก่อนได้ครับ
อือฮึ อือฮึ
เราก็ต้องรีบปิด เกมให้เร็วครับผม
อืม
ใช่ครับ
เหมือนว่าที่ผ่านมาทุกคนก็อาจจะดูเชิงนะยกแรกดูเชิงเป็นทรงของเขาเลยแต่เราไม่เราอาจจะคิดในแผนที่มันแตกต่างกันออกไป
ใช่ครับ ครับ ใช่ เราก็จะหาจังหวะ หาจังหวะของเราให้ได้ครับ แล้วก็ออกแบบให้รวดเร็วครับ
อือฮึ อือฮึ
ครับ
ก็คือขึ้นมานี่พยายามจ้องหาจังหวะก่อนเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีจริงๆด้วย
ครับ
นับแรกเป็นไงครับ
ก็ นับแรกก็ ก็โดน ผมว่าโดนเต็มๆของผมอะแต่ว่าเขาก็แข็งเหมือนกันครับเขายังลุกขึ้นมาได้อีกครับ
อือฮึ อือฮึ หมัดซ้ายหมัดขวาครับ
หมัดขวาครับ
หมัดขวากดเต็มเลย
ครับ
คือไม่น่าจะลุกแต่ก็
ลุกขึ้นมาอีกครับ
ลุกขึ้นมาแล้วคุณเหมือนว่าคุณพยายามจะ ตามอ่ะ
ครับ
ตามไป follow มันเอาเอาให้ปิดเกมเลย
ครับผม
คุณพยายามจะตามไปปรากฏเหมือนโดนสวนด้วยนะ
ใช่ครับ โดนตรงนี้ครับ
ฮะ
โดนโดนเข้าตรงนี้ครับ
เป็นไงครับตอนนั้น
ก็ แวบหนึ่งเหมือนกันครับ
แวบ
ครับ
แวบคือยังไงมันมันคือยังไงวูบหรือ
ก็ คือเหมือนเหมือนวูบนึงเหมือนกันครับ
เอาเหรอ
วิ่งเหมือนกันครับ
โอ้ เพราะผมก็คิดว่าเหมือนเหมือนนะคุณถอยมาเหมือนคุณเหมือนคุณจะจะจะลงแล้วอ่าเหมือนเหมือนคุณจะประมาณนั้นเลยนะ
ครับ ครับ
อ่ะฮะ คราวนี้เขาเห็นได้จังหวะเนี้ยเนาะเหมือนเขาจะตามด้วย
ครับ
เออ
แล้วก็จังหวะบวกแลกกันครับ
ครับ
แต่เราก็ แบบ กะแบบขอแบบทีเดียวพออย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
กะเอาเอาให้โดนจังๆเนี่ยครับ
อือฮึ คือต้อง
ก็
ครับ
ก็ก็โดนอยู่นับก่อนก่อนจะ น็อกชนะน็อกครับ
ครับ
แต่ว่าก็ ไปพลาดครับที่ อาจจะซ้ำคู่ต่อสู้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมยังไม่ทันจริง ๆ ครับ ลูกนั้นครับ
อืม
ลูกที่เขาล้มไปแล้วแบบ จังหวะล้มแล้ว ผมกะว่ามือเขายังไม่ถึงพื้นครับ กะว่าแบบ จะเหวี่ยงไปแบบ
อืม
ผมก็กะว่าไม่โดนหรอกครับ แต่ว่ามันก็มันก็โดนคู่ต่อสู้ครับ ก็
อืม
อยากจะขอโทษคู่ต่อสู้เลยครับ
ครับ
แล้วก็ขอโทษ ทุกคนด้วยครับที่ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาครับ
อื
ครับ
ม
ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจครับผม ผมก็ขอโทษเลยครับ ครับผม
อืมอ่าเข้าใจครับ
หรือว่า เขาอยากขอแก้มือก็ได้ครับผม ถือว่าเขาอาจจะพลาดก็ได้ครับ
อืม
ก็อยากให้ซ้อม ดีๆ แล้วก็มาเจอกันใหม่ได้ครับ
อืม
ครับผม
งั้นผมถามละเอียดนิดนึงในจังหวะที่ที่เขาล้มไปแล้วเนี่ย
ครับ
คือเขากำลังจะเขากำลังจะในในความรู้สึกคุณในนาทีนั้นเนี่ยในวินาทีนั้นที่คุณมองก็คือมือเขากำลังจะถึงพื้น
ครับ ครับ เหมือนเหมือนเขาจะล้มกำลังจะล้มไปพอดีแล้วผมแบบ
อืม อ่ะ
มันก็ต้องตามครับ
มันต้องตาม
ใช่ครับมันก็ต้องตามแบบ
อ๋อมันต้องตาม อือฮึ
เอาให้อยู่อะครับ แต่ว่ามันแบบ
เหมือนมือก็ถึงไวไปป่ะฮะมือก็ถึงไวกว่าที่เราคิด
มัน ใช่ครับ มันก็แบบ ผมก็บอกไม่ถูกครับ
อืม
ผมก็ต้องโทษตัวเองครับ ที่ที่ยั้งมือไม่ทันครับ ผม ครับต้องขอโทษจริง ๆ ครับ
จังจังหวะมันไวอะเนาะ
อืม
ใช่ครับ มันมันจังหวะมันไวแล้วก็เราก็อยากตาม เก็บให้เขาให้ได้ครับ ผม
อืมอืม
ครับเพราะว่ามัน จังหวะ อันนี้มันก็เร็วมากครับ อยู่บนเวทีครับ
โอเคเราพอจะเข้าใจนะเพราะมันเสี้ยววินาที
ใช่ครับ
การตัดสินใจอะไรบางอย่างมัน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 ก็
ใช่ครับมันแป๊บเดียวเองนะครับ
เออมันแป๊บเดียว
ใช่ครับ
มันแป๊บเดียวอาจจะผิดจะถูกมันอย่างว่ามัน
ใช่ครับ
มีเวลาให้นิดเดียวจริงๆ
ครับ
คราวนี้เป็นครั้งที่สองคุณแล้วที่คุณน็อกในยกแรก
ครับผม
ตั้งเป้าไงเกี่ยวกับวันลุมพินีต่อครับ
ผมก็ จะตั้งใจซ้อมต่อไปแล้วก็ อยากมีโอกาสได้ชกวันลุมพินีเรื่อยๆครับผม
อืม
เพราะว่าโอกาสมาแล้วครับผมก็อยาก ทำให้มันดีที่สุดครับผม ครับ
คราวนี้กับคู่ต่อสู้ที่คุณถูกประกบไว้อย่างไม้สังคำ
ครับ
เป็นไงครับ
ก็สงสัยน่าจะไม่ได้เจอกันแล้วมั้งครับ
อ้าวทำไมครับทำไมครับ
เพราะว่าน้องเขาก็มีโปรแกรมชกห้ายกต่อครับ
อ๋อก็คือเวลามันเคลื่อนกันแล้วมันมันโปรแกรมมันคลาดเคลื่อนกันแล้วแต่ถ้าเกิดสมมุติเนี่ยได้มาเจอกันใหม่เป็นไงได้ได้มาเจอกันอีกเป็นไง
ครับ ครับผม ครับ เจอกับน้องไม้สังคำใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ ก็เจอได้ครับผมก็ซ้อม
อืม
ให้เต็มที่แล้วก็มาเจอกันได้ครับผม ครับ
ก็โอเคครับสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆอยากจะฝากบอกอะไรถึงคู่ชกหรืออยากจะฝากบอกอะไรถึงคนอื่นๆที่คุณอยากจะพูดถึงครับ
ก็ อยากจะขอโทษครับอยากจะขอโทษจริงๆครับแฟนคลับแล้วก็คู่ต่อสู้ของผมนะครับที่ผม ซ้ำไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับช่วงเวลามันแป๊บเดียวเองครับผมก็ไม่อยากทำอย่างนี้ครับ ก็ ขอโทษจากใจครับผม คราวหน้าก็จะไม่มีอีกครับ ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม